หมกหน่อไม้ใส่เห็ดเหลืองใส่หมูนะคะวันนี้ไม่ใช่หมูสามชั้นเนาะหลานสาวอยากกินหมกเต็มกระทะเลยอันนี้ปรุงเครื่องก็เหมือนเดิมเนาะเครื่องหมกหน่อไม้นี่แหละนะคะยายจ๋าก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปละทีนี้ก็จะเปิดไฟอ่อนๆคลุกคลุกโอ้โหทำน้อยเป็นที่ไหนหน่อไม้สองถุงนะคะหมูสองชิ้นทีนี้ก็จะค่อยๆเปิดไฟอ่อนๆอบให้เขาแห้งหอดขึ้นมาเนาะนี่หมกหน่อไม้กระทะหมกหม้อจานด่วนตามที่หลานๆขอมาคนท้องนะคะท้องทั้งสองน้องคนเล็กอยากกลอยากกินน้องพลอยลูกสาวบอกว่าอืมพลอยได้กินด้วยเพราะงั้น <laughs> อิจฉาอิจฉาคนท้องอิจฉาเขาบอกน้องสั่งแล้วได้กินนะเวลาลูกสั่งแล้วไม่ทำให้กินพะนะ <laughs> นี่พี่น้องขาหมกหน่อไม้จ้าวันนี้เป็นเนื้อหมูติดมันนะคะไม่ใช่หมูสามชั้น